ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศ ขบวนที่ สี่สิบ หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ